ถ้าใกล้จะตายจริงๆ เอาซีดีไปเปิดให้เขาฟังวันนี้นะ แล้วเขาจะได้อานิสงส์6ประการ จะเป็นอริยบุคคลถึงขั้นอนาคามีได้ ผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตนะผู้เจ้าบอกว่าถ้าละสังโยชน์5ไม่ได้จะละได้ ถ้าละได้แล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ นี่เป็นเคล็ดลับที่เราไม่เคยทราบมาก่อนแน่นอน นะ ดังนั้น พุทธวจนะจากข้อมูลที่เก่าที่สุด 2,000 กว่าปีนี้ นะได้บอกว่า พระองค์ตรัสไว้กับพระอานนท์ปรารภถึงการตายของพระผัคคุนะ ดิ้นทุรนทุราย พระองค์ไปเยี่ยมผัคคุนะ บอกผัคคุนะทนไหวไหม ผัคคุนะบอกทนไม่ไหวเจ็บปวดมาก ทั้งปวดหัวปวดท้อง บอกผัคคุนะตั้งใจฟังธรรมนะ องค์ก็แสดงธรรมแล้วก็จากไป พระอานนท์บอกว่าหลังพระเจ้าจากไปได้ไม่นาน ผัคคุนะก็ทำกาละลงแต่ชีวิวันผ่องใสยิ่งนัก พระเจ้าบอกไม่ผ่องใสได้อย่างไร ก่อนฟังธรรมยังไม่ได้อะไรเลย แต่หลังจากฟังธรรมแล้วเนี่ยละสังโยชน์ห้าได้ จึงบอกอานิสงส์ของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต นะจะละสังโยชน์ห้าได้ นะ จะได้ยินจากผู้เจ้าโดยตรงก็ตาม หรือจากสาวกที่นำคำศาสดามาถ่ายทอด หรือตัวเขาระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เอง